อพอถึงวันโกนวันพระโดยมากจะเห็น จะฝันเห็นผีคนที่จะตายหรือคนที่จะตายที่รู้จักค่ะไม่อยากฝันเห็นค่ะ คือ วันโกนเนี่ยมันก็คือวันที่พระท่าน โกนผมปลงผมอะนะ ปลงผมมันแล้วโดยมากมันจะเป็น มันจะหนึ่งวันก่อนที่มันจะเป็นวันที่เขาต้องไป เป็นวันพระแล้วเป็นวันที่เขาต้องไปสวดปาฏิโมกข์กันนะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆเขาก็มีความเชื่อกันบอกว่าจะเป็นวันที่ วิญญาณจะออกมาเล่ร่อนได้อะไรเงี้ยเรื่องเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้มันฟังหูไว้หูนะครับ มันฟังหูไว้หูเราไม่จำเป็นต้องแบบไปกังวลเรื่องนี้มากเพราะคนที่เห็นก็จะเห็นคนที่ไม่เห็นก็ไม่เห็นต่อไปนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าไม่อยากฝันเห็นนะอลองดูอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่าลองดูนะครับ ให้ก่อนนอนให้สวดมนต์บทชื่อยันดุนยันทุนนิมิตตัง ยันทุนนิมิตตังอาวมังคลัญจะเนี่ยลอง search คำว่ายันทุนบทสวดนะยันทุน ยันเหมือนกับเอาเท้ายันนี่แหละนะแล้วก็ ไม่ไม่ใช่ยันแบบ ยันกันผีไม่ใช่นะ ยันยอยักษ์ไม้หันอากาศนอหนูนะครับทอทหารสระอุนอหนูนะแล้วนิมิตนะนิมิตนิมิตตรงตัวนะครับตังก็ ตอเต่าไม่หันอากาศงองูนะยันทุนนิมิตตังนะ search เข้าไปเนี่ยมันจะมียันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยชามนาโปสกุณาสสัทโทปาปะคะโหรุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุเนี่ยเขาเชื่อว่าสวดบทนี้แล้วจะไม่ฝันร้ายนะ อ่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเพราะว่าผมก็สวดไปเรื่อยๆนะก็มีบทนี้บ้างนะบางวันก็สวดบทนี้ด้วยบางวันก็ไม่ได้สวดแต่ก็ไม่ค่อยฝันร้ายนะครับผมไม่ค่อยฝันร้ายนะ วันไหนฝันร้ายนี่จะเป็นเรื่องประหลาดมากเลยนะ